อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เอาวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ ห้องม.2 เรานะครับทำการประชุมออนไลน์นะครับเมื่อวานผลตอบรับนะครับที่เราทำไปเนี่ยเมื่อวานพอดีน้องแอร์ยังไม่ได้เข้าเนาะเมื่อวานเป็นการทดสอบแล้วก็พวกเราสามารถทำได้นะครับจริงๆถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ทุ่งนาอะไรเราสามารถประชุมได้หมดเลยนี่คือข้อดีของเทคโนโลยีนะครับก็ใช้ให้ถูกต้อง นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีวาระหน่อยนะครับก็ในฐานะที่เป็นคุณครูที่ปรึกษานะครับ ก็มีเรื่องที่จะพบปะกับนักเรียนนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือ เกี่ยวกับ การเช็คชื่อของทุกวันนะครับพวกเราทุกวันนะครับหลายๆคน อาจจะมองข้ามตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นหลักฐานแล้วก็ทางโรงเรียน ของเรานะครับนโยบายบอกแล้วว่า ให้เช็คชื่อนักเรียนนะครับ ผ่าน ออนไลน์ได้ นะครับ นักเรียนก็แค่ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมานะครับในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับหลายๆคนส่งมาแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมทุกคนนะครับแต่หลายๆคนก็หายไปทั้งๆที่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ นะครับจอร์จนี่ไม่รู้ว่ายังมีตัวตนอยู่หรือเปล่า <laughs> นะครับจอร์จจอยเนี่ย หายไปกับโควิด นะเอาเป็นว่าเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องเช็คชื่อนะครับเมื่อวาน
<laughs>
คุณครูก็ได้รายงานผอ.ไปแล้วคุณครูแอร์ก็รายงานผอ.ไปนะครับครูแต่ละท่านจะรายงานท่านผู้อำนวยการตอนเย็นเวลาประมาณ 5 โมงเป็นต้นไป นะครับแล้วก็จะมองในภาพรวมออก นะครับ ของคุณครูเนี่ยเมื่อวานครูรายงาน ของ Zoom ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นตัวการันตีว่าเรานั้นจัดการเรียนการสอนนะครับและสำคัญที่สุดเลยก็คือที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นการโฮมรูม นะครับ โฮมรูมยุคใหม่โฮมรูมโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับมีครูที่ปรึกษาครูสัจจางครูหทัยรัตน์ นะครับ ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะโอเคแล้วล่ะเราประชุมกันบ่อยๆเราก็จะได้คุยกันนะครับถ้าเราไม่คุยกันเราก็จะเขาเรียกว่าไม่เข้าใจห่างเหิน มีคนจะเข้ามา อะไรกมลนัทนี่
หนูค่ะ อันนี้แบตมันจะหมด
โอ้ แสดงว่าผ่าน ก็คือสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีได้เราสามารถใช้โทรศัพท์กี่เครื่องก็ได้นะครับนักเรียน ถ้าเรามีโทรศัพท์ นะครับหรือมุก เวลานี้ต้องการแม่ว่างนะ แม่ว่างอยากให้แม่เข้ามาร่วมประชุมด้วยก็แค่เอาลิงก์ไปให้แม่แม่เข้ามา พบคุณครูหน่อยนะคะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากนักเรียนประชุมแล้วก็ยังมีผู้ปกครองสามารถประชุมได้
ผู้ปกครอง
ใช่ครับน้องแอร์เราสามารถประชุมร่วมกับผู้ปกครองได้ ง่ายๆนะครับนี่เป็นโปรแกรม Zoom การเช็คชื่อผ่านไปน้องแอร์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับการเช็คชื่อครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ ก็เช็คชื่อเสร็จก็ต้องเป็นการทำใบงานนะครับนักเรียนทำใบงานตอนนี้ก็อย่าชะล่าใจ นะครับอย่าชะล่าใจ อย่างเช่นลูกสาวคุณครู ก็ ทำใบเขาเรียกว่า ท่องสูตรคูณ บันทึกวิดีโอส่งให้คุณครูเขา เห็นไหมคุณครูก็ จัดทันทีเลยท่องเสร็จครูก็โยนลง YouTube เสร็จก็ ส่งให้คุณครูเขา มันไม่หายเอาง่ายนะครับสำหรับใบงานก็ฝากนักเรียนทำให้เสร็จนะครับใบงานของเราแต่ละวิชานั้น ค่อนข้างที่จะไม่เยอะหรอกเพราะว่า เน้นที่การทำงานอยู่บ้าน นะครับสำหรับภาษาอังกฤษถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนก็สามารถถามคุณครูได้โดยตรงนะถามคุณครูเอคุณสอนอาจจะโทรโดยตรง หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ Messenger ก็ได้นะครับถาม ประมาณนั้นนะครับ สอบถามก่อนมุกเหลือกี่วิชาครับ เหลือใบงานกี่วิชาครับประมาณนะ
ไอ เหลือนิดค่ะ แต่ว่าคณิต เหลือทุกลายไอ้ทุกใบเลยค่ะ แต่ว่าก็ทำ
ดีมากครับคณิตไม่เสร็จนี่ระวังคุณครูเขาน่าจะดุนะ
ส่งพรุ่งนี้ค่ะ
ครูราตรีน่าดุนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ออมสินเป็นไงครับใบงานเหลือกี่วิชาครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยลูก ไม่ได้ยินเสียงออมสิน
ยัง
ออมสินไม่มีเสียง
แต่เมื่อวานเสียงชัดมาก อ๋อไม่ได้ใช้สโมทอล์ก ใช่ไหม
ไม่มีตัวเล็กมาข้างหลัง
อ้าวอ้าว อ้าวผู้คุม เอาเค้กเหลือใบงานกี่วิชาครับ เค้กปิดเสียงใช่ไหมเนี่ยคุณครูเห็นปิดไมค์
เลขผิดไหม
เหลือทุกวิชาค่ะแต่ทำภาษาไทยจะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ โหเหลือทุกวิชาทำภาษาไทยจะเสร็จ
ภาษา
เอ๊ะฟังแล้วก็งงๆนะ
ไทยเสร็จเหมือนกัน
<laughs>
ฟังแล้วก็งงนะเหลือทุกวิชา <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ชื่นชมเค้กนะที่หนึ่งละเราทำงานด้วยเราช่วยงานขายของด้วยใช่ไหม ถ้าอยู่บ้านเขาเรียกบ้านอะไรบ้านป้า ใช่ไหมครับ
บ้านอา
โอ้บ้านอานะครับก็คุณแม่ก็บอกอยู่ท้องประชุมผู้ปกครองวันนั้นนะครับก็ชื่นชมนะ ก็นี่เป็นอาชีพนะครับอนาคตเราก็อาจจะ ได้ใช้ นะครับ คุณครูอนุมัติแล้ว ถ้าใบงานไม่มีปัญหานะครับ น้องแอร์เพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็จะเช็คชื่อนะคะ ตอนเวลา 8 โมง 9 โมงทุกวันนะคะ ก็เหมือนเดิมแหละค่ะหลักฐานให้นักเรียนนั้นถ่ายรูปตัวเองลงด้วยนะคะ เช็คชื่ออันนั้นด้วยแต่ถ้าคุณครูสัจจามีนัดแนะว่าจะเข้าซูมเราก็ต้องเข้าคุณครูก็จะได้พบปะกันพวกเราก็จะได้เจอกันมันก็ดีนะคะมันเป็นการได้เรียนรู้แบบใหม่ๆเนาะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเราต้องทันเทคโนโลยีค่ะ
อืมใช่ เพิ่มเติมจากที่ครูแอร์ ตอนนี้เค้กจะใช้เครื่องใหม่ใช่ไหมครับ โอเค โอเค ต่อไปก็ใช้3เครื่องเลยนะเค้ก ยิงข้างหน้ายิงข้างด้านข้างยิงด้านหลัง <laughs> แบบมืออาชีพเลย เอาต่อเลยนะครับ ถูกเลยนะ เรื่องที่3ก็แล้วกันนะครับเรื่องที่3เมื่อวานบอกไปแล้วว่า1ละ เราต้องเอาตัวรอดก่อนอันดับแรกนะ อันดับแรกก็คือโควิดมาช่วงนี้เหมือนที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่า คุณครูเนี่ยก่อนที่จะไปสอนนักเรียนให้ ก่อนที่จะไปสอนนักเรียนได้คุณครูเองก็ต้อง มีชีวิตรอดก่อนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองทั้งคุณครูแล้วก็ นักเรียนทุกคน นะครับ ช่วงอยู่บ้าน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับไม่ต้องไปไกล นะครับนอกจาก มีภารกิจเพราะเราไม่รู้ว่าเอาให้มันครบ14วันก่อนนะครับ ไล่ตั้งแต่ ปีใหม่ นะครับปีใหม่ คนที่มีภาวะเสี่ยงอย่างเช่นออมสินอย่างเงี้ยที่กักตัวมาถ้าเลย14วันแล้วไม่มีอาการอะไรก็ถือว่าปลอดภัย นะครับ แต่ถ้าอาการเบื้องต้นของโควิดมันก็จะทำให้ ไม่ได้รับกลิ่นเนาะ ไม่มีกลิ่น นะครับอาจจะไอบ้างแต่นี้เพิ่มเติมครูเพิ่มเติมไป นะครับเกี่ยวกับ การอยู่ที่บ้าน นะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนไกล นะครับของเรายังไม่มีปัญหานะครับห้องเรายังไม่มีปัญหาเพราะว่า ทุกคนก็อยู่ในระเบียบวินัยดีนะครับไม่ต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะนั่นเลาะนี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับในช่วงโควิด ที่กำลังมาแรงช่วงนี้นะครับสำหรับ การเปิดเรียนนะการเปิดเรียน คุณครูดูไลน์แวบๆว่าผอ.มีกำหนดเปิดอยู่ นะครับแต่เบื้องต้นคำสั่งออกมาใช่ไหมครับน้องแอร์คำสั่งออกมาว่ายังไม่มีกำหนดนะครับเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเห็น ค่ะเดี๋ยวยังไงจะแจ้งลงในกลุ่มให้พวกเราได้รับทราบอีกทีนึง
ใช่ครับ
โอเค
ก็ต้องดู
กำลังจะถาม
ครับ ก็คิดว่า สัปดาห์หน้าถ้า ได้เปิดก็คงจะเป็นสัปดาห์หน้า นะครับ
อืม
อย่างเช่น ลูกสาวศรีประชาก็จะเป็นสัปดาห์หน้าหลายๆโรงเรียน ก็สัปดาห์หน้าแต่หลายๆโรงเรียนก็ยังไม่ปิดก็มีนะ ก็แล้วแต่อำนาจของผู้อำนวยการเขานะครับของเราถือว่า ป้องกันตัวเองดีแล้ว นะครับ ก็ โอเคนะครับในการ พบปะ สั้นๆทีนี้ก็ให้ทุกคน คุยบ้างนะครับคุยบ้าง คุย
ฟังอย่างเดียว
ก็ไม่รู้ว่าใครจะคุยใช่ไหม <laughs> น้องแอร์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องแอร์
<laughs> เอ่อ อืมไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะพี่จ๋า
ครับผม เค้กเพิ่มเติมอะไรไหมครับ คุณครูปิดไมค์อยู่เพราะว่าไมค์เค้ก เมื่อกี้เสียงมัน ไม่ค่อยชัดเอาง่ายๆซะ เสียงมันไม่ค่อยชัด แต่ถ้าเรามี small talk มันจะชัดมาก มันจะไม่มีปัญหาเลยในการคุย นะ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับทาง คุณครูแอร์นะครับน้องแอร์คุณครูไทยรัตน์นะครับสุวรรณคำนะครับวันนี้มา ก็พบปะกับลูกๆเรานะครับคุณครูที่ปรึกษานะครับสามารถ เอาไปประกอบ นะครับการประเมินได้ นะครับทิ้งท้ายไว้ตรงนี้
ค่ะ
นะครับทิ้งท้ายตรงนี้ว่า เราหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เทคโนโลยีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับแต่เราสามารถเรียนรู้ได้การเรียนรู้ตรงนี้คุณครูจัดประชุมตรงนี้ บางคนอาจจะคิดว่ามันยุ่งยากมันซ้ำซ้อน มันหลายๆอย่างแต่สิ่งที่ครูต้องการคือให้เรารู้จักเรียนรู้เทคโนโลยีเอาไปใช้ นะครับอย่างน้อยสุดเราก็ได้รู้ว่าเอ๊ะมันประชุมร่วมกัน Zoom เนี่ยมันใช้ได้นะครับแล้วก็อนาคต เราก็ต้องได้ใช้ตัวนี้นะครับอนาคตจริงๆแล้วทุกคนสามารถทำงานที่บ้านก็ได้ นะครับ Zoom ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกบริษัท Zoom ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่า ดัชนีมันพุ่งสูงนะครับราคาหุ้นเพราะว่าคนใช้เยอะมันมีแบบง่ายกับแบบโปรนะครับก็อยากให้ทุกคน ฝึกใช้นะอาจจะ คุยกันเองก็ได้ในกลุ่มพวกเรา นะครับเพราะบางทีคุยใน LINE ในอะไรมันก็ไม่ ได้เท่านี้แต่โปรแกรมนี้สามารถที่จะบันทึกได้ด้วยบันทึกการประชุม นะครับอย่างครูประชุมก็ เลขาก็บันทึกมีหน้าที่บันทึกไม่ต้องไป นั่งจดบางทีก็ฟังไม่ทัน นะครับถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันพรุ่งนี้เอาอีกไหมหรือว่า พอแล้วน้องแอร์
แล้วแต่คุณครู
พบกันหน่อยนะทุกวันก็ดีเนาะ
แล้วแต่พี่จาค่ะค่ะแต่ว่าฝากให้ตามเพื่อนมาหน่อยนะคะ อย่างเช่นบีมอย่างนี้บอกว่าเล่นเกมคือขอให้นักเรียน
ใช่
ให้ความสำคัญกับการศึกษาก่อนเกมเนาะเพราะเกมมันจะเล่นตอนไหนก็ได้นะคะแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ได้พบปะกันแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆถ้าไม่มีสถานการณ์แบบนี้เราก็จะไม่ได้คุยกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
มันเป็นโอกาสเกมเราจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะมุกบีมอ่ะ บีมเคนเต้นบอมเบย์นะคะ เพราะว่า
เมื่อเช้า
ใช่
นักเรียนม
บอกบีม
อืมทุกคนคุณครูเห็นอ่านเฟซแต่ก็
แต่ไม่เห็น
ไม่เห็น โต้ตอบอะไร
ใช่ครับ ก็ถือว่าเอาตามกฎกติกาที่เราวางไว้
ค่ะ
นะครับการรายงานตัวก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนการเข้า บางคนอาจจะกลัวหรือ พูดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรให้เราเข้ามาก็เห็นหน้าเราใช่ไหมครับมันก็เห็นหน้าทุกคนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเราประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกเราตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 30% นะครับจาก 100% ของห้องเราเนาะมัน10กว่าคน นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรก็ ขอให้ทุกคนทำภารกิจที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะครับขอบคุณครูเออีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะบ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผม
ใช่